สายหมอกคลุมป่าราวกับโลกนี้มีเพียงเงาและความลับ หมาป่าแห่งหมอกย่างก้าวออกมา แววตาเปี่ยมไปด้วยความโอ้อวด มันเชื่อว่าไม่มีสิ่งใดหยุดพลังของตนได้ แต่ท่ามกลางความพร่ามัว กระต่ายตาเพชรกลับยืนมั่นคง แสงในดวงตาของมันประกาศว่าความจริงใจเล็กๆ ก็สามารถฉีกหมอกแห่งความลวงได้ หมาป่าเดินเข้ามาใกล้ แววตาเต็มไปด้วยความทะนง มันเชื่อว่าร่างเล็กตรงหน้าไม่มีทางยืนหยัดได้ แต่กระต่ายตาเพชรกลับยืนนิ่ง แสงในดวงตาส่องเจิดจ้ากว่าหมอกที่โอบล้อม ความจริงใจที่แท้จริงไม่หวั่นแม้จะถูกข่มด้วยเงาของอำนาจ หมาป่าแยกเขี้ยวยิ้มเยาะคำรามก้องราวกับจะสั่นคลอนหัวใจตรงหน้า มันโอ้อวดด้วยอำนาจแห่งเขี้ยวเล็บ แต่กระต่ายตาเพชรกลับยืนนิ่งไม่ไหวติง เพราะความจริงใจไม่ต้องใช้เสียงดัง ก็สั่นสะเทือนใจผู้ที่มองเห็นได้ หมาป่าพุ่งเข้าหาอย่างดุดัน เขี้ยวเล็บฉีกหมอกออกเป็นเสี่ยง มันโอ้อวดด้วยกำลังที่คิดว่าไม่มีสิ่งใดต้านได้ แต่กระต่ายตาเพชรก้าวเบาเพียงครั้งเดียวก็พ้นจากเงาแห่งอำนาจ เพราะสติเล็กน้อยก็ทำให้รอดพ้นจากแรงที่ไร้ทิศทาง หมาป่าหอบหายใจหนัก แววตาไม่เชื่อว่าพลังตนจะพลาด มันคำรามถามว่าทำไมผู้เล็กถึงไม่หวาดกลัว กระต่ายตาเพชรเพียงเอ่ยถามกลับว่า พลังแท้จริงคือการชนะด้วยกำลัง หรือคือการเข้าใจหัวใจผู้อื่น คำถามนั้นเงียบงันกว่าฟ้าร้อง แต่สั่นคลอนยิ่งกว่าคำรามใดๆ หมาป่าพุ่งฝ่าหมอกอย่างบ้าคลั่ง เล็บฉีกกอหญ้าและโคลนกระเซ็น มันเชื่อว่าความเร็วและแรงจะบดขยี้ทุกสิ่งตรงหน้า แต่กระต่ายตาเพชรเคลื่อนกายอย่างเบาเหมือนเงา แสงในดวงตาเล็กๆ นั้นส่องนำทาง จนหมอกหนาทึบก็ไม่อาจกลืนกินได้ หมาป่าต้อนเหยื่อจนไร้ทางหนี เงื้อมือพร้อมปิดฉากด้วยความโอ้อวด มันเชื่อว่าชัยชนะอยู่ตรงหน้า แต่กระต่ายตาเพชรกลับไม่ไหวติง ดวงตาส่องแสงเจิดจ้ากว่าทุกครั้ง เพราะแท้จริงแล้วแสงเล็กๆ จะเปล่งพลังมากที่สุด เมื่อถูกกดดันด้วยความมืด หมาป่าชะงักกลางอากาศ เขี้ยวเล็บที่มั่นใจกลับสั่นไหว เพราะแสงจากดวงตาเพชรพลันเจิดจ้าส่องทะลุหมอกหนาทึบจนทางลับเผยขึ้น ความลวงทั้งหลายถูกฉีกออกด้วยแสงแห่งความจริงใจ ไม่ใช่กำลังที่เปิดหนทาง แต่คือความใสซื่อที่เปล่งประกาย กรงเล็บที่เคยยกสูงค่อยๆ ลดลง แววตาหมาป่าที่เคยเต็มด้วยความโอ้อวดกลับสั่นไหวด้วยความสับสน หมอกที่เคยปิดบังค่อยจางลง เผยให้เห็นป่าที่สงบภายใต้แสงจันทร์ เพราะบางครั้งความจริงใจเพียงเสี้ยวเดียว ก็เพียงพอจะสั่นคลอนกำแพงแห่งอำนาจ หมาป่าหยุดนั่งลง แม้แววตายังแข็งกร้าว แต่ในใจเริ่มสั่นไหว มันถามเสียงหนักว่าเหตุใดเจ้าจึงไม่หวาดกลัว ทั้งที่ข้ามีพลังเหนือกว่า กระต่ายตาเพชรตอบอย่างสงบ พลังที่แท้จริงไม่ใช่การกดขี่ แต่คือการมองเห็นและเข้าใจผู้อื่น คำพูดนั้นเรียบง่าย แต่หนักแน่นยิ่งกว่าฟ้าคำราม หมาป่าที่เคยเงยหน้าโอ้อวดค่อยๆ ก้มศีรษะลง แววตาที่เคยแข็งกร้าวแปรเปลี่ยนเป็นความสงบ หมอกที่เคยหนาทึบจางหาย ป่าเปิดกว้างสว่างด้วยแสงจันทร์ เพราะเมื่ออัตราลดลง ความจริงใจก็เผยความงามที่แท้จริง ป่าสายหมอกคืนสู่ความสงบ หมาป่าและกระต่ายมิได้ยืนเป็นศัตรูอีกต่อไป หากแต่เป็นสหายภายใต้แสงจันทร์ พลังแห่งความโอ้อวดสลายกลายเป็นความถ่อมตน และความจริงใจเล็กน้อย กลับกลายเป็นแสงที่ส่องนำทางทั้งสองไปข้างหน้า คติเรื่องนี้สอนให้รู้ว่ากำลังที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่เขี้ยวเล็บหรือเสียงคำราม แต่อยู่ที่ความจริงใจและสติที่ทำให้เรามองเห็นทางแม้ท่ามกลางสายหมอก